สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเราก็อยู่กันกับปืน DSR-1 นั่นเองนะครับซึ่งสไนกระบอกนี้เนี่ยผมต้องบอกตรงๆเลยนะว่ามันเป็นสไนเปอร์ที่ค่อนข้างจะนิ่งเอามากๆเลยนะครับในการยิงนะผมชอบมันตรงนี้แหละแต่ว่าเอ่อในเรื่องของ damage เนี่ยอาจจะเบานิดนึงนะครับ เท่าที่ผมรู้สึกนะ แล้วตอนนี้เพื่อนเราจะไปทางไหนนานๆครั้งผมจะได้เล่นสักทีนึงครับด่านแบบนี้ ปกติเล่นแต่เวเนแล้วก็ดาวเทียมไงเพราะชินอยู่แค่สองด่านนี้แหละครับ <laughs> เอาจริงๆเอ้ย เจ็บหนึ่งไอทิศไอทิศเจ็บหนึ่ง <laughs> เออผมบอกแล้วว่าเจ็บหนึ่งเพื่อนไอ้เขาปาระเบิดมาหาผมแล้ว ผมจะเอาเดสไปเป่าเขา ไม่ใช่ไม่ใช่คนที่เรายิงเจ็บนี่หว่า ผมซวยอีกแล้วว่ะท่านผู้ชมทำไมต้องเป็นผมวะเอ้ยมาหนึ่ง โอ้โหคนนี้เจ็บผม อ๋อแล้วก็ใครที่เล่น เอช เอฟ อยู่ตอนนี้เนี่ยก็ระวังในเรื่องของโปรกันด้วยนะครับเพราะรู้สึกว่าโปรเริ่มกลับมาแล้วนะ ส้มส้มออกเพื่อนโอ้ยยิงไม่โดน โอ้โหลม บ้าแบบนี้บ้าแล้วซวยแล้วไอทิศ ขอโทษเลยเพื่อน เจ็บหนึ่งครับ หายไปหนึ่งครับ เอ้ยเอ้ยเพื่อนเราฆ่าได้ปะวะเอาไม่ใช่ ตายครับ ผมขอโทษเลยว่ะเพื่อนผมยิงลมเองแหละขวามือครับตายครับ จะลมแต่ก็คมอยู่นะ มาหนึ่ง ใช่ปะวะ ใช่ครับ เอ้ยเบื่อผมทำไมไอทิศ เฮ้ยผมเพิ่งยิงได้อะไรสามคิวไอทิศ ทีมผมเขาจะเดินอือหือหมดเลยครับ เฮ้ย มาหนึ่งครับ โอ้โหว่าแล้วเชียว บ้าเอ้ยผมต้องเลือกเอาสักทางหนึ่งแม่เสียดายคนที่ผมเล็งอยู่เขาก็ไม่ออกมาสักทีหนึ่ง ส้มไม่ออกครับอ่ะเจอ เฮ้ยเพื่อนเจอ ตายครับ เราคุ้มกันนายได้เท่านี้นะเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยผมผมลืมไปครับว่า <laughs> มันมีระเบิดสูตรปลาย้อนมาอยู่ เข้าได้ปะครับถ้าเข้าไม่ได้อะเราจะซวยนะ โอเคเพื่อนวางได้ผมก็อุ่นใจครับ ควันปิดเกิดไว้ก่อนครับ เออผมรอฟังเสียงนะที่เงียบๆเนี่ย เกิดมาหนึ่งครับ ตายไปครับ หายไปอีกหนึ่งครับ เฮ้ย โอ้โห what the fuck what
ของคุณได้รับชัยชนะ
oh my god <laughs> โอ้ยงงครับ งง งงมากๆ โอ้โห ปืนมันดีไงบอกแล้ว ออก ออกหนึ่ง ออกสองครับ ผมผมล็อกไว้ก่อน เฮ้ย ผมเหลือห้าสิบได้ไงวะท่านผู้ชม เอาแล้ว เอาแล้ว ระบบเล่นผมแล้ว ตายไปหนึ่งครับ ขวามือเพื่อน ตายครับ เฮ้ย ฟรี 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 ถ้าฟรีแล้วก็ต้องรีบไปเอาครับ เพราะว่าผมอยากได้คิว แตกหนึ่งครับผม
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ส้มจะออกอีกเป้าวะ โอ้สิบเอ็ดคิวแล้วครับ ผมอุ่นใจมากเลยตอนนี้บอกตามตรง ส้มออก ตายครับ ส้มน่าจะมีอีกหนึ่งคนนะครับ เพื่อนเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงโชว์แวบโชว์แวบอยู่
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว
โอเค เจ็บหนึ่งคนแล้ว
งง
โอ้โห เมื่อกี้ผมยิงคนนั้นไม่โดน ไปตายส้มอีก ส้มมีครับ อ๋อ เขาเดินไปกลางส้มแล้วครับ เดินตัดมาเลยไอ้หนุ่ม พ่อจะยิงให้หัวหลุดเลยลูก เพื่อนจะเดินป่ะ โอเค เพื่อนเราเดินครับ ผมเล็งให้อยู่เพื่อน ยังไม่เห็นใครครับในตอนนี้
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อย
สวยครับ กลางส้มมีครับ เยี่ยมครับ กลางส้ม ผมต้องเอากลางส้มให้เพื่อนก่อนครับ โอเค แลกไป อย่างน้อยๆเกมนี้ผมก็ได้มาหนึ่งคิวแล้ว ผมอุ่นใจมากเลยครับ ออกแน่นอน ออกปะวะ หรือว่าไปกลางส้มไอทิศ กลางส้มครับ ระวังเจอนะเพื่อนกลางส้มอยู่กันค่อนข้างที่จะเยอะครับ พอเมื่อกี้เสียงเดินตัดไปประมาณสองคน ระเบิดผมปาอย่างนี้มันจะลงตรงไหนวะท่านผู้ชม เฮ้ย บ้าเอ้ยผมยิงลมขอโทษเพื่อน มาหาผมแล้ว มาแล้วครับ ผมปาระเบิดดักจังหวะไปก่อน เดินมาหนึ่งกระโดดครับสองคนตายหนึ่ง อีกหนึ่งครับ เจ็บหนึ่ง
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว
เขาเดินปาดมาหาผมครับ โอเคสวยเพื่อน ตายครับ ว้าวเรียบร้อยเลยเรา โอ้โหสิบห้าคิวแล้วท่านผู้ชม รู้สึกดีใจอย่างมากเลยครับตอนนี้ เพื่อนผมปาแสงตัดหลังให้นะ ตรงกลางไม่มีใครเล่นครับผมไม่กล้าส่อง สวยเพื่อน หลังส้มมีครับ ไม่โดน เฮ้ยไอทิศเจอ โอ้โห บ้าเอ้ยผมต้องถอยก่อนเลย รับทราบครับเพื่อน บ้าเอ้ย
คำเตือน ระเบิดเวลาถูกติดตั้ง
ตายหนึ่งครับ เยอะอะ ว้าวไม่พ้นแฮะ
ทีม
สู้ๆครับเพื่อน ลืมไปครับกลางไม่มีใครดู ระเบียงหน้ามุดมีครับ โอ้ไม่นะ เราพลาดทางส้มครับ เพื่อนแจ้งแล้วว่าหลังส้มสาม อ่ะโอเคผมได้ระเบิดฟรี
ระเบิดเวลา
เพื่อนผมจะลงได้เพราะว่า ตายครับ เฮ้ยโอ้เวรกรรมเกิดเราอ้อไม่ใช่เขายังไม่ข้ามนี่หว่า
Enemy down.
เอาไงดีครับท่านผู้ชม อุ๊ยผมติดแฟลช สองลูกเลยครับ ผมล็อกมุมนี้ให้ได้เพื่อน เพื่อนเราตายไหนวะ แตกหนึ่งครับ สวยเพื่อน ช่วยดูส้มให้ผมทีครับผมจะเปลี่ยนกระสุน หลังส้มมีครับ สวยเพื่อน อ่ะผมรู้แล้วครับหลังส้มมีคนนึง โอเคอยู่กลางครับ ตายครับ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ต้องการหลังส้มให้ได้ก่อนครับประเด็น ผมแฟดให้สองลูกเลยเพื่อน กลางส้มผมก็ต้องเล่นก่อนครับตอนนี้ โอ้ยส้มเล่นแค่สองคนเอง หลังส้มมีนะครับเพื่อน แอบได้ก็แอบไปก่อนก็ได้ครับ เวรกรรมเราเรายืนที่เดียวกัน ส้มลงครับ แตกหนึ่งครับ
คำเตือน ระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว
หลังส้ม ตายหนึ่งครับ แก้ได้เพื่อนแก้เลย ตายครับ
Nice.
กู้เรียบร้อยแล้ว ภารกิจ
โอ้ผมโคตรเอาจริงเลยท่านผู้ชม บ้าเอ้ยพออยากได้คิวเนี่ยแหละครับแล้วก็ให้ทีมเราชนะด้วย อุ้ยติดแฟด บ้าเอ้ยหลังส้มครับ ตายหนึ่งครับ ส่องผิดจุดระเบียงครับ โอ้โห
ภารกิจล้มเหลว
โทษเพื่อนผมนึกว่าเขาจะวางตรงนี้ <laughs> โอ้ผมก็รีบโดดไปไปแก้เลย หลังส้มมาครับ เหมือนเดิมเลยเพื่อนหลังส้ม โอ้สวยครับเพื่อน ผมต้องทำให้อะลงหนึ่ง ตายหนึ่งครับ หายไปอีกหนึ่งครับ โอ้โหโคตรเท่เลยผม เกมสุดท้ายแล้วเพื่อนสู้ๆครับ โอ้ยผมโดนแฟด หน้ามุดมีครับหลังส้มมีครับ ไอ้บ้าเฮ้ยเอาไงอีกดีนะผม สวยเพื่อน นั่นไง ตายครับ ไม่ง่ายนะเพื่อนผมไม่ให้นายยิงผมหรอก ไม่โดน ตายครับ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับ Sniper DSR-1 อย่างที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปเลยนะครับสิ่งที่เจ๋งที่สุดสำหรับ Sniper DSR-1 เนี่ยนั่นก็คือความนิ่งนั่นเองนะครับต้องยอมรับเลยว่าเจ้าสไนกระบอกนี้เนี่ยในเรื่องของความนิ่งเนี่ยถือว่าทำได้ดีมากๆเลยนะครับเผลอๆเนี่ยอาจจะดีกว่าสไนกระบอกอื่นซะด้วยซ้ำไปนะครับอันนี้เนี่ยในมุมมองของผมเลยนะแล้วผมเองก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยคงจะชอบคลิปนี้กันนะครับเอาละครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะคลิปนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขออภัยในคำหยาบในบางช่วงในบางตอนที่มาหลุดออกไปด้วยนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ